ก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
นาที
เออ
ทองคำ
ตีนเปื่อยหมดแล้วกูเนี่ย
เหมือนกันเลย ถ้ากูไม่เจอลาตรี ขอสาบาน กูจะไม่มีเมียใหม่ กูจะไม่มองผู้หญิงคนไหน กูจะบวชตลอดชีวิต
เออ อยากถุยอ่ะ
ถุยทำไมโอ้ยเดี๋ยวมา
เออ แต่กลัวดูไม่ดี
ขอบคุณรางวัล จากที่ตอบครับ
อาจจะกลัวไม่สุภาพไม่อยากถุย
ลาตรี ไม่อยากมองใครแล้วคิดถึงเมีย
อยากถุยอ่ะ
คิดถึงเมีย
ที่นี่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยเดินทางมาที่ไหนก็ไม่รู้เออประทานโทษนะคะ
ลาตรี จะเจอลาตรีไหมเนี่ย โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามสามวัย
ค่ะ ค่ะ
ว่าสี่ห้องดวงใจ มีใครมาจับจองหรือยัง
ไม่มีค่ะ
หากว่ายังไม่มี เห็นที่พี่พอจะมีใคร
เฮ้ย
ที่ผายจะย่อลงถึงพื้นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะตกใจหมดเลย
หายเมื่อกี้จะบวชอยู่เลย
โอ้ลืมตัว
อืมเสร็จเลย
คิดถึง ก็เห็นหน้ามันเหมือนหน้าเมียไงคิดถึงก็แบบมันบ้า
มัน เหมือนตรงไหน
หน้าเมียมันมาลอยอยู่ไง
อ๋อ
ไม่ใครไม่รู้แต่ตัวแปลกไปถามเลยสิ
ค่ะ
คิดถึงเมีย
เออ
บอกบอกเขาด้วยนะว่าอย่าสาบานบ่อย <laughs> กลัว ไม่กล้าอยู่ใกล้
ไม่ต้องกลัวก็จะได้ใจตายพร้อมๆกัน
<laughs> ตายคนเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นใครไม่ทราบว่าคุณมาจากไหนฮะ
คุณน่ะไม่ทราบว่าฉันน่ะเป็นใคร
เอ่อคุณไม่ทราบว่าผมเป็นใครและผมก็ไม่ทราบว่าคุณเป็นใคร
ใช่
ฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกัน
ค่ะ เออได้ค่ะ ดิฉันเป็นพอดีว่าเป็นแขก
อย่าบอกนะว่าเป็นไมเกรน
รู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
ดิฉันเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองรู้ได้ไงเป็นไมเกรนนะคะรู้ดีอีกแล้ว
เห็น อ๋อ อ๋อ
แกให้ของขึ้นอีกแล้ว
เอา
รู้มากซะด้วย
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นขึ้น อยากเห็นคนเป็นไมเกรนชอบ
ฉันเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองหลงทางมาที่นี่ค่ะ
อ่า มาทำธุระเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นใคร
เอ่อ ดิฉัน ชื่อว่าเชงสอบูนะคะ
เชงสอบู
ใช่ค่ะดิฉันเป็นลูกครึ่งค่ะ
อ๋อเป็นลูกครึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ชื่อเชงสอบู
ใช่ค่ะ
นามสกุล
เอ่อหาดเท่าที ค่ะ
เอ่อคือ
อ่ะ ดิฉัน ชื่อว่า เชงสอบูค่ะ
นามสกุล
หาเท่าทีค่ะ คุณตาลุกวาวเลยเป็นอะไรคะ
กลัวหลีตามองแล้วมองไม่เต็มถาด
<laughs> ถาดใหญ่อยู่ค่ะเห็นอยู่แล้ว
เออคือ
นามสกุลนะคะ
เดี๋ยวมองมองไม่พอครับ
ค่ะนามสกุลนะคะ
เอ๊ะอันนี้สั่งตัดกางเกงพิเศษไหมฮะหรือว่าก็ธรรมดาเหมือนคนทั่วไปเขา
ค่ะ ทำไมอีฉันต้องตัดกางเกงไซส์พิเศษล่ะคะ
ผมว่าคุณไม่เหมือนใครคะ
ไม่เหมือนยังไงล่ะคะ
มัน
ก็แค่นามสกุลหาเท่าถีค่ะนามสกุลค่ะคุณ
ครับผมพอเข้าใจ
ค่ะ
หมอนามสกุลใหญ่โตนะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่า
เป็นคนใหญ่โตอยู่แล้วค่ะสงสัยอะไรแค่นามสกุล
เป็นไง
เอื้อมไม่ถึงว่ะ
ทำไมอ่ะ
เขานามสกุลใหญ่โต
เฮ้ย
โมโหลาน
ลูกกูใหญ่คนโตเหรอ
อืม
แล้วมึงไม่คุยรู้เรื่องล่ะ
ไม่กล้าเล่น
ทำไมอ่ะ
กลัวแบบว่าเป็นคนมีสีมีศักดิ์อะไรประมาณนี้
อุ้ยเล่น
เออเดี๋ยวถามเองก็ได้
เล่นเถอะเล่นเถอะอยากให้เธอเล่น
อะไรนะครับ
อยากให้เธอเล่นเล่นเถอะ
อุ้ย
ทำไม
ผมผมเล่นแรงนะ
พอดีฉันชอบคนซาดิสค่ะ
อืมซาดิส เออขอโทษนะครับคุณคนสวย
เออค่ะ อุ้ยปากหวาน
ครับผมผมเห็นคุณแต่งตัวมันไม่เหมือนคนแผ่นดินของผมคุณมาจากต่างที่เหรอครับ
ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะฉันมาจากต่างเมืองพอดีว่าหลงทางมานะคะ
หลงทางมาด้วย
มาจากแผ่นดินตองอูค่ะ
มาจากตองอูคุณ
ใช่
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าเชงสอบูค่ะ
คุณสอบู
อีฉันเป็นลูกครึ่งนะคะ
ลูกครึ่งอะไรครับเนี่ย
คุณพ่อเป็นพม่าคุณคุณแม่เป็นคนจีนชื่อเชงสอบูค่ะ
คุณแม่นะครับ พม่าจีน
ค่ะ
นามสกุล
หาเท่าถีค่ะค่ะคุณคุณน้ำลายไหลค่ะคุณเก็บน้ำลายหน่อยค่ะ
ผมฟังผิดเปล่า
<laughs> ตกใจอะไรอ่ะ
เออ ผมขอฟังนามสกุลคุณอีกรอบนึงคุณชื่อว่าเชงสอบู
ใช่ค่ะ
คุณเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เชงสอบู
ใช่ค่ะ
นามสกุล
หาเท่าถีค่ะ
นามสกุลใหญ่โตมากเลย
ใช่ค่ะ
ลูกคนมีสีมีแสงแน่
ใช่
เออ
ไม่รู้ว่าที่
คุณตกใจนามสกุลใช่ไหมคะ
คือครอบครัวคุณคุณคือใหญ่โตมากเลยนะครับ
อ๋อ บานตะไทยอยู่ค่ะ
คือผมผมชื่อว่าเสมา
อ๋อเสียมาเหรอคะ
คุณคุณมาคนเดียวเหรอครับ
อ๋อมาคนเดียวค่ะ
ไม่ไม่มีไอ้นั่น
ไอ้นั่นไอ้นั่น
ไอ้นั่นนะครับ
อะไอ้นั่นไอ้ไหนไอ้ไหน
ไม่มีคนรักไม่มีแฟนใช่ไหมครับ
อ๋อ <laughs> ตกใจหมดเลยไม่มีแฟนค่ะ
ผมก็โสดครับ
จริงเหรอคะคุณโสดเหรอ
จริงครับลูกเมียก็ไม่มีครับ
เฮ้ยหน้าตาอย่างคุณยังไม่มีลูกเมียเหรอคะเนี่ย
ไม่มีผมมีปมด้อยครับมีไงก็เมียตายหมดเลยครับ
ว้ายตายแล้วน่าสงสาร
เออคือถ้าผมจะจีบคุณคุณจะรังเกียจไหมครับ
ค่ะ เออคุณถ้าเมียคุณไม่ว่าอะไรก็ยินดีค่ะ
โอ้แม่คุณคนงามแม่สามวัยนี่ใครอะ
ผู้ชายจีบ
จะเป็นไปได้เหรอเสมาเนี่ยนะ
หยอกอ่ะ
จงามเหลือ
มาดิ เฮ้ย
เหนือใคร
ไม่อยากจะเชื่อ
เออ
เป็นไงการจีบผู้หญิงของมัน
เออ ในแผ่นดิน
<laughs>
มือไวอ่ะ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
อยากจะกอด ไม่ยอดชู อยากอยู่ กิน คุณครับ
โอ้ยากอ่ะ
ได้ยากรับยากมาก
ไป จนสิ้น ชีวิตเออ
เสมา นี่มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่หนีไกล
อย่ามือไวสิคะ
คุณครับไม่รังเกียจขอหอมสักทีได้ไหมครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ขอบคุณครับคุณครับ
เฮ้ย ไอ้เสมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มาตอนไหนเนี่ยเฮ้ยคุณ เปลี่ยนแล้ว
นี่เวนเอ้ย
โอ๊ย
ทิ้งส่งเดชถาดเถิดพังหมดแล้ว
เฮ้ยถาดไหนลูก มึงดูข้างบนก่อน
คนอื่นล้มต้องดังตุบคนนี้ล้มดังพัง
หายที่แต่หูดีซะด้วย
คุณเชียง
พะยะค่ะ
หมดกัน
ขอขอโทษครับ
ไปสอบถามผู้หญิงคนนั้นดูสิ
มาตอนไหน
ว่าเป็นใครมาจากไหนแต่งตัวไม่เหมือนคนแผ่นดินเดียวกับเราเลย
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
เออไม่ทราบว่าคุณเป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าฉันเนี่ยมาจากแผ่นดินตองอูนะคะ
อ่า อุ้ยมาไกลแท้
ใช่ค่ะหลงทางมาค่ะ
มาทำอะไรครับ
เออมาตามหาพระคุมันค่ะ
หรอมาตามหาพระกุมาร
ใช่
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เออชื่อว่าเชงสอบูค่ะอีฉันเป็นลูกครึ่งนะคะ
ลูกครึ่ง
ใช่ค่ะ
พ่อ
เป็นพม่าค่ะ
แม่
คุณแม่เป็นคนจีน
ชื่อ
เชงสอบู
นามสกุล
หาเท่าถี ค่ะเอ๊ะเอ๊ะมองอีกแล้ว <laughs> สงสัยอะไรเอ่ยคะ
ออกเป็นลูกครึ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะเนี่ยอีฉันเนี่ยนะคะมาตามหาพระคุมัน
อืม
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจ็ดวันเจ็ดคืนยังไม่ได้พักเลยค่ะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อผมว่าผมว่าคุณเปลี่ยนนามสกุลก็ได้นะ
เปลี่ยนนามสกุลเป็นอะไรดีคะ
มันอาจจะไม่เข้าหาดเจ้าถีอ่ะ
ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ
หาดไม่ใช่อี
ก็ เหรอคะ
เอามาตะเวนน้ำตะเวนบกมาทั่วตั้งเจ็ดวันเลยเนาะ
อ๋อ มันโดนฝนบ้างอะไรบ้าง
เห็นผมอย่างนี้ผมก็ มีเชื้อสายจีนเหมือนกันนะครับ
คุณก็เป็นลูกครึ่งเหรอคะเนี่ย
พ่อเป็นพม่า
แล้วแม่ล่ะคะ
เป็นจีนเหมือนกันครับ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อ หำเท่าไหครับ
โอ้แซ่แล้วครับแซ่ มึงชื่อไอ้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 โน่นไอ้ทองคำไอ้นี่มันแซ่เนี่ย
อุ้ยมีแซ่ด้วย เออแซ่อะไรนะคะทอง
หำหำเท่าไหครับ
โอ้โหทองทองไหเลยอะ
โอ้โห
เป็นราชวงศ์จากเมืองจีน
แล้วเป็นอะไรคะเดินเดินยังไงคะเนี่ยเวลาเดินอ๋อเดินสง่าผ่าเผยนะคะ
ใช่ครับผม
ราชวงศ์จีนนู่น
ไอ้ใช่หำเท่าไห
อืม
รับรางวัลไหม
เอาผมแล้วครับ
ไม่ต้องโว้ย
เดี๋ยวได้รอสักครู่
เดินดีๆนะคะคุณ
เออแต่ว่าเออแล้วคุณมาคุณมาทำอะไรเมืองนี้ครับผมนะครับ
มาตามหาพระคุมันค่ะ
มาตามหาพวกมัน
ใช่ค่ะ
ไม้ตายแล้วปกติผู้ชายเขาต้องไปหาผู้หญิงไม่ใช่หรือ
เออ ขอโทษนะคะ
อืม
ยุคนี้ยุค ห้าจี แล้วพอดีว่าอีฉันถ้ารอต่อไปคงจะรอไม่ไหว
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าหมดลูกเป็นของอีฉันอีฉันมีสิทธิ์เลือกค่ะ มาแต่งเองเลยดีกว่า
มาเต็มที่แล้วเนอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเคยเจอหน้าเจอตาไหมพระกุมาร
รู้จักแต่ชื่อยังไม่เคยเห็นหน้าเลยค่ะ
รู้จักแต่ชื่อ
ใช่ค่ะ
เขาชื่ออะไรครับ
สุริยะราชันค่ะ
ฮะ
เวรแล้ว
รู้จักหรือเปล่าคะ
โอ้ฝ่าบาท ขอเดชะ เออผู้หญิงคนนี้
ไอ้ทองคำ
เป็นพระกุมารของพระองค์ท่านแต่ไว้ใจไม่ได้เลยนะฝ่าบาทขนาดมาเจอไอ้เสมายังให้เสมากอดจูบได้แล้วถ้าเกิดว่าแต่งงานกับฝ่าบาทไป
มัน
วันดีคืนดีมันไม่กวาดทหารยามเรียบเลยงั้นน่ะ
อืม
แล้วทหารจะพอถาดมันหรือเปล่าก็ไม่รู้
อะไร หมายถึงถาดอะไร
ถาดใส่ขนมจีน
ถ้าอย่างนั้น
คุ้มมัน
คุณเชียง
พะยะค่ะ
รีบไปแนะนำตัวให้นางได้ดูเลยว่าเราเป็นใครเร็ว
เออแม่นาง
รู้จักไหมคะ
ผมรู้จักครับ
รู้จักไหมคะ
คนที่ยืนสูงโปร่งขาวท้วมงามโปดขนาดนี้เป็นพระกุมารของเธอให้นามว่าองค์ราชบุตรสุริยะราชัน
ฮะ สุริยะราชัน
ใช่
อันเท่านี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้นั่นน่ะ
อะไร
อะไร
ก็นั่นไงน่ะ
ไอ้นั่นน่ะอะไร
ตัวแค่เนี้ย
เออตัวก็ตัวที่ไอ้นั่น
โอ้โหไม่เห็น
โหทำไมมันแค่นั้นเอง
ไม่เห็นตอนเด็กเขาแล้ว
เดี๋ยวก็ล้มไปอีกหรอก เมื่อกี้ติดหูเลยล้มทั้งชาง
เนี่ย
อืม
แวง แวง
ยัง
แวงแวงวับ
โอ้โห มันกังวานขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงนี่
มันไม่ล้มดีมัน
ถาด ถาดอะไรขนาดนั้น
อันนี้ สุริยะราชัน
เชงสมบู
เออ
นี่
เพคะ
เป็นพระคู่มั่นของเราเหรอเนี่ย
หม่อมฉัน ชิงสอบูเป็นพระคู่มั่นของพระองค์ท่านนานแล้วไหมคะที่เรามั่นหมายกันไว้และยังไม่ได้แต่งงานเลยหม่อมฉันมาที่นี่มาแต่งงานเพคะ นะเพคะพระองค์ท่านได้โปรดเถิดโปรดเถิดดวงใจโปรดได้
มีพระคู่มั่นแบบนี้นี่
ฟังเพลง
จะเลิกตีสองลงหญิง
ใครก็ขอเนี่ยขยัน
ร้องเองเพคะ
มีพระคู่มั่นแบบนี้ปวดเฮดกลุ้มฮาร์ดไปหมดแล้ว
โอ้โห เจ้าพี่ หม่อมฉันอยากแต่งงานแล้วเพคะ
ไม่ตอนนี้พี่ไม่มีเวลา
อ้าว
อยู่ระหว่างศึกสงคราม
แต่ว่า
เรื่องงานแต่งงานของเรานะเอาไว้ทีหลังก็แล้วกันเอาแบบนี้เดี๋ยวเชงสมบูรณ์ไปรอที่มังด่านก่อนคุณเชียง
พี่ค่ะ
บอกทางเชงสมบูรณ์ไปรอที่มังด่านด้วย
รออีกแล้วเพคะหม่อมฉันก็รอมานานแล้ว
ไม่นานหรอกนะ รอก่อนสิบปีค่อยแต่ง
โอ้ โห สิบปีไม่ไหวเพคะ
ทำไม
หมดลูกบูดบูดเลย
แช่ช่องฟิตไม่ได้องค์หญิง
เออ
เหรอใช่ได้เนาะโอ้
ก็ต้องดูแลตัวเองกันหน่อยสิ
โอ้โห
ไปไปองค์หญิงเชิญพระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะกลัวขึ้นคานนี่ไง
กลัวสิเพคะ
ไปนั่งบนคานไปก่อนไป
ไม่ได้แก่ขนาดนั้นมั้ง
ใครบอก
บอกเนี่ย ไป ไม่กลับมาเลยบางไกล ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา
องค์หญิงให้ร้อยหนึ่งหุบปากไปตา
เออไปแล้ว
ขยันร้องจริงๆเชียร์
ไปเก็บกดมาจากไหน